ウルトラマントリガーエピソードZ。
มากันแบบเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวครับกับ The Movie เอ๊ะ ไม่ใช่สิเขาบอกว่าเป็นภาคพิเศษหลังซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์หรือเรียกกันว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation Trigger Episode Z นั่นเองครับ 2 ปีผ่านไปหลังจากที่โลกได้ผ่านวิกฤตการต่อสู้ครั้งสุดท้าย หรือตอนจบของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ในซีรีส์นั่นแหละครับ แต่ทันใดนั้นครับสัตว์ประหลาดก็เกิดออกอาละวาดมากมาย พร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมายครับ แถมซากโบราณเมื่อ 30 ล้านปีก่อน ก็ปรากฏขึ้นตามที่ต่างๆ ทั่วโลกเลย แบบไม่ทราบสาเหตุแบบนี้ เป็นเพราะอะไรกันนะ ใครบังอาจทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ในเวลาเดียวกันครับทีมการ์ดซีเล็กก็ได้หัวหน้าทีมคนใหม่อย่างโทคิโอกะเรียวอิจิซึ่งเขาได้ค้นหาสาเหตุเกี่ยวกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่หารู้ไหมว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่าน ที่กำหนดโชคชะตาของจักรวาลแห่งนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยงานนี้อุลตร้าแมนแซดของเราไม่รีรอช้าที่จะมาช่วยอุลตร้าแมนทริกเกอร์ในการต่อสู้ศึกครั้งนี้แน่นอนว่ามนุษย์ยักษ์ที่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทั้งสองก็คือ นี่มันอีวิลทิก้าไม่ใช่ ฉันคืออีวิลทริกเกอร์งานนี้ใครกันนะที่เป็นคนแปลงร่างเป็นอีวิลทริกเกอร์กัน แถมแซดเองก็เป็นอะไรไปอีกเนี่ย งานนี้เคนโกจะผ่านศึกใหญ่ครั้งที่ 2 ได้หรือไม่ งานนี้เราต้องไปดูตอนพิเศษอย่างอุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation Trigger Episode Z ได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ซุปเปอร์ยา Imagination และโรงภาพยนตร์ในประเทศญี่ปุ่น เอ๊ะนี่มันก็ภาคหนังโรงนี่หว่า ในวันที่ 18 มีนา 2022 ที่จะถึงนี้ครับแหมก็ถือว่าน่าดูกันเลยทีเดียวครับ กับภาคพิเศษอย่างภาคนี้ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันในเรื่องนี้กันดีกว่าครับว่า 2 ปีผ่านมานั้น ตัวละครที่หายไปมีใครกันบ้าง แน่นอนว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยก็คือไอ้3ตัวนี้แหละครับที่หายไปอย่างคามิราฮิลดัมดากอนพวกเขาอาจจะตายในภาคซีรีส์หลัก หรือพวกเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ในภาคนี้ก็เป็นได้ แน่นอนว่าภาคนี้มีสัตว์ประหลาดที่เคยปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนแซดในตอนที่ 1 อย่างเจเนกัสที่ออกอาละวาดอยู่ดาวโลก งานนี้ถึงคราวที่อุลตร้าแมนแซดของเราต้องลงมาออกโรงอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าเขายังใช้การสปาร์คเลนอยู่หรือเปล่า หรือกลับมาใช้แซดไลเซอร์เหมือนเดิม ในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแซดในร่างต่างๆ แต่ที่แน่ๆเหมือนเขาจะโดนวางยาควบคุมตัวเองไม่ได้ และก็เป็นอย่างที่ทุกๆคนเห็นกันในตัวอย่างเลยครับไอ้ลักษณะตาสองสีแบบนี้ไม่ใช่แมวขาวมณีแต่ว่าเกิดเพราะอะไรกันแน่ครับ ถ้าเกิดว่าเอาแบบฮาๆในซีรีส์อุลตร้าแมนเซิร์ชก็คือโดนต่อยตาจนตาแตกตาสีแดงแบบนี้ <laughs> โอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงจังแบบนี้ คงไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ เขาอาจจะโดนควบคุมร่างอยู่จากใครบางคนหรือเปล่า หรือว่าที่แปลงร่างของเขาอาจจะโดนวางยาอยู่ อันนี้เดาล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างฮารุกิที่ปรากฏตัวในภาคนี้ยังมีตัวละครอย่างอีกนิดเขายังไม่ตายครับ จากภาคซีรีส์หลักแม่เขาอึดจริงๆ เขาได้ปะทะกับอุลตร้าแมนแซดร่างตาสองสี เอ๊ะ หรือว่าอาจจะมีชื่อร่างใหม่ของแซดก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าทางฝั่งของดาร์คทิกเกอร์ก็น่าจะโดนยำเลอะเทอะไปตามระเบียบนั่นแหละครับประเด็นสุดท้ายครับน่าจะเป็นตัวของ Evil Trigger ครับ เอ๊ะ สรุปแล้วว่าเขาเป็นใครกันนะ ถ้าเกิดว่าเราลองย้อนไปดูอุลตร้าแมนทิก้าอย่างตัวมาสกิเคโกะนั้น เขาคือนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่มีความอิจฉาในตัวไดโก้พอสมควรเหมือนกันครับ บทพูดต้องมาแล้ว แกเป็นแสงได้ยังไง ฉันพยายามแทบตายกว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้แหม่เขาไม่ติดเด็กเส้นได้ยังไงกันเนี่ย ตัดภาพมาทางฝั่งของโลกของทิกเกอร์ครับ คนนี้น่าสงสัยมากที่สุดเลยครับ เขาก็คือหัวหน้าหน่วยคนก่อนอย่างทัตสึมิเซยะ ที่เขาเคยทำหน้าตาแปลกๆในตอนที่ดาด้าบุกมาแล้ว และครั้งนี้เขาก็ทำหน้าตาแบบนี้อีกครับ เสียงต้องมาแล้ว
みんなを笑顔にしたかったんじゃないんです。
ขออีกรอบหนึ่ง
みんなを笑顔にしたかったんじゃないんです。
แน่นอนครับ หรือไม่ก็ตัวหัวหน้าคนใหม่อย่างโทคิโอกะเรียวอิจิที่มาแปลงร่างเป็นอีวิลทิกเกอร์หรือว่าอาจจะไม่มีใครแปลงร่างเป็นตัวนี้เลยครับ เขาอาจจะเป็นตัวของเขาเองหลายทางเลยครับ เพราะว่ามีพิธีกรรมแปลกๆจากมนุษย์เมื่อ 30 ล้านปีก่อนเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่ พิธีกรรมนี้อาจจะเกี่ยวกับทิกเกอร์หรืออาจจะเกี่ยวกับอีวิลทิกเกอร์งานนี้ก็ต้องลองไปติดตามตอนพิเศษอย่างอุลตร้าแมนทิกเกอร์ New Generation Tiga Episode Z ได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ซูเปอร์ยาอิมาเจเนชั่นและโรงภาพยนตร์ในประเทศญี่ปุ่น เอ๊ะ นี่มันก็ภาคหนังโรงนี่หว่า ในวันที่ 18 มีนาคม 2022 ที่จะถึงนี้แหละครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาคนี้ก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับให้พี่ มันต้องเป็นแบบนี้สิ แบบนั้นสิพี่ ก็อาจจะใช่ครับ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาหาข้อมูลสักเท่าไหร่ครับ งานก็เลยออกมาช่วยอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับ <laughs> โอ้ยพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วทำได้มากสุดก็อยากจะให้ทุกคนนั้นช่วยกันกดไลค์และ Subscribe กับเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทำงานแบบนี้ต่อไปแหละครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ 5 คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยเป็นอีวิทิก้าแล้วกัน โอ๊ยเจ็บ